สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟและ The Collective ครับ ปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายคนเจอครับ แล้วก็เป็นหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นที่พักอาศัย เป็นร้านค้า ร้านอาหารสำนักงานครับ เราก็แก้ปัญหาให้กับลูกค้าไปมากมายครับ แต่วันนี้ผมเจอปัญหากับตัวเอง ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ทุกๆคนฟังครับ วันนี้ผมอยู่ที่หน้าออฟฟิศครับที่เราจะมีการปรับปรุงใหม่ให้กับทีมงานที่จะเพิ่มเติม แต่เราพบกับปัญหาเรื่องเสียงรบกวนครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปัญหาเรื่องเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก่อนที่เราจะแก้ปัญหาใดๆ สิ่งแรกคือต้องทำความเข้าใจปัญหานั้นๆก่อนครับ เรามักจะเข้าใจกันผิดระหว่างการกันเสียงและลดเสียงสะท้อนครับ ก็เลยทำให้แก้ปัญหากันผิดจุด การกันเสียงคือการกั้นไม่ให้เสียงภายนอกเข้ามาภายในห้อง ส่วนการกันเสียงสะท้อน คือการลดไม่ให้เสียงภายในห้อง มีความก้องและอื้ออึงจนฟังไม่รู้เรื่องครับ หลายๆ คนแก้ปัญหาด้วยการเอาฉนวนไปแปะผนัง เหมือนที่เห็นในห้องซ้อมดนตรี นั้นเป็นการลดเสียงสะท้อนครับ ไม่ใช่การกันเสียงเข้าหรือออกจากห้องนะครับ การป้องกันเสียงรบกวน จึงต้องเข้าใจการเดินทางของเสียงก่อนครับ เพราะว่าการเดินทางของเสียงเป็นปัจจัยที่สำคัญ โดยธรรมชาติเสียงจะต้องเดินทางผ่านตัวกลางเสมอ โดยในภาวะปกติเนี่ยจะอาศัยตัวกลางได้ 2 แบบ ก็คือตัวกลางที่เป็นอากาศกับตัวกลางที่เป็นของแข็ง ก็คือโครงสร้างของพวกอาคารต่างๆ นั่นเองครับ เสียงที่เดินทางผ่านอากาศจะเข้าสู่ภายในห้องตามช่องว่างต่างๆ ที่อากาศเข้าไปได้ เช่น ช่องใต้ประตู ช่องเหนือฝ้าเพดาน ผ่านช่องท่อต่างๆ ภายในบ้านครับ ส่วนเสียงที่เดินทางผ่านโครงสร้าง ก็คือการสั่นสะเทือนผ่านพวกผนัง พื้น เราลองเอาหูไปแนบใกล้ๆผนังครับ ดังนั้นการลดเสียงรบกวนก็คือการสร้างผนังขึ้นมาอีกชั้น แล้วก็ใส่ฉนวนเพื่อซับและกั้นเสียงให้เข้ามาภายในห้องได้น้อยลงนั่นเองครับ
และนี่ก็จะเป็นห้องทำงานของทีมมีเดียครับที่เราเพิ่มเติมเข้ามาให้กับทีมงานเราครับ ตรงนี้ผนังครับด้านหลังจะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ขนาดใหญ่เสียงรบกวนค่อนข้างมากครับ ลองฟังดูได้ครับจากตรงนี้ เนี่ยครับก็เป็นเสียงรบกวนที่มาจากผนังนี้ ทีนี้เนี่ย เราก็คิดว่าจะทำยังไงดี เราก็ต้องการจะใช้ห้องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นปัญหามีไว้แก้ครับไม่ไว้หนี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำผนังขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งที่จะกั้นบริเวณนี้ขึ้นมาครับ ครับแล้วตอนนี้ห้องเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกุผนังใหม่แล้วก็ทาสีขาวเรียบครับจากของเดิมเป็นวอลเปเปอร์ครับเพื่อที่จะทำให้ห้องมันดูสว่างขึ้นด้วยสดใสขึ้นครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผนังที่ทำเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ก็ผนังนี้จากที่ครั้งที่แล้วเรามาเห็นว่าจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างมากนะครับเราก็เลยทำการกั้นผนังเบาขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่ฉนวนข้างในครับเพื่อเป็นการลดเสียงรบกวนจากภายนอกที่จะเข้ามาแล้วก็ทาสีขึ้นมาใหม่ครับจะเห็นได้ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเสียงก็จะเงียบลงไปพอสมควรครับ ก็จะไม่ได้มีเสียงรบกวนภายนอกเข้ามาแล้วที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องปรับปรุงเสียงภายในห้องนี้เพื่อให้ลดความก้องนะครับซึ่งมันก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ต่างจากเสียงรบกวนภายนอกครับก็จากคลิปนี้เราก็จะทำให้เห็นว่าการปรับปรุงเรื่องของเสียงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับโดยที่เราจะต้องลดเสียงรบกวนจากภายนอกเพื่อให้ภายในเนี่ยมีบรรยากาศที่ดีในการทำงานต่างๆครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็นำไปปรับใช้กันได้นะครับทุกๆคน